1,000 ต้นนะคะ 2
อาจารย์สลานะคะเชิญค่ะ
200 ต้นนะคะ 3 สังขยา 300 ต้น
เอาที่ติดอันนี้ก่อนนะ
200 ต้น และสุดท้ายนะคะต้นที่500 ต้น
เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาติดต้นไม้ก่อนนะ
เอาได้ค่ะตัวเดียวก็ได้ค่ะ
สูงบอกสูงที่สุด
บันไดไหม
ฮะ
บันไดไหม
โอ๊ย
แถมค่ะแถม
แล้วก็ติดอะไรนะสลัมแมงอ๋อสแลงอ๋อกากมะพร้าวก่อนมันติดไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวก่อน
จะไขว้กันยังไงวะตาล
นี่นะฮะ
ตาลได้ปะ อุ้ยโทษ
ผมนับถือคิดไม่เป็นไรยังไงอะพี่เดี๋ยวนี่มันหนา
อ่ะตาลเข้าไป
เข้าไปนี่แหละ
ไม่ตาลก็เลนซูมเหมือนกันไงเลยอ๋อโอเค
แล้วโดนต้นไม้ดิ
คือซูมได้แต่เอียงไม่ได้ ขอพี่ไปทางด้านนู้น
พี่อะไรได้ครับได้ละแล้วอันนี้พอแล้วครับสแลงครับครึ่ง
นี่เหรอคะ
เยอะเขาเรียกว่าตอกหลอกพี่อย่าตอกย้ำดิ
เสร็จแล้วเสร็จก่อน
อ่า
หนึ่งนี่นะคะ
ท่านครับระวังลามมามือข้างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับครับโชคดีจ้ะพอไหมล่มมากเลย
เจ้า
ชอบไหนดอก
ไหนเชื่อ
โอเคเอามา
มาฮะ
ครับผม
อันนี้ของโบ มีชื่อโบด้วย
ป้าไปไหนไม่ได้เลยนะ
ขอเมาว่าเสร็จก่อนพี่ตุ้ยอีกเก่งเก่งเก่งเสร็จก่อน
นายถือไว้ให้พี่โบดู
ทำไมนี่คือทีนี่เหรอ ทิ้งชื่อไว้ ทิ้งชื่อไว้แล้ว เย้ ต้นตุ้ย af3
ไปเลย
กล้วยไม้ไทยมากมาย